อันนี้ใครวะเนี่ย
สวัสดีครับลุง
อันนี้ใครเนี่ย
ผมชื่อมะเสือครับ
โดนแบนเรื่องอะไรเนี่ย
เอ่อสื่อสารนอกครับลุง
แก๊งอะไรอ่ะ
<laughs> สกอตครับ
เอาสกอตมาแล้วเหรอ
มาหลายคนแล้วลุง แต่ว่าผมเพิ่งได้มาล็อตเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วพวกไอ้แชงก็ไม่เจอไอ้แชงเลยนะ
เอ่อผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะลุง
อ๋อคนละเซตกันปะ
เออใช่ใช่ครับขอขอแชงมาก่อนครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
ปอเลขอะไรนะพี่
หนึ่งหนึ่งสองสอง
เจ๊เป็นอะไรตายเนี่ย
โดนต่อยตายครับ
เอาไงเนี่ยพวกมึงเนี่ย ไทยกว่า
ครับลุง
เอาไงเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องตามคนอื่นใช่ไหมถึงจะรู้
คิดว่าต้องทำให้เขาคุยกันให้ได้ครับ เพราะถ้าเป็นแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ถูกครับ แต่กำลังคิดอยู่ครับว่าทำยังไง
แต่ถ้าจะ
เพราะตอนนี้มันรุนรุนแรงมันรุนแรงมากจน
เกิไปเขาก็จะ มันก็จะมาที่คนอื่นอีก
ใช่ครับ ผมว่ามันรุนแรงจนแบบว่าเขาไม่น่าคุยกันแล้วครับ ตอนเนี้ย
อันนี้นอนหรือยังไงคะ
ชุบเลยเอากูปิดเสียงไม่ทันเลยไอสัตว์ เต็มหูเลยเฮีย
ไม่ใน
ยังอีกแก๊งกูเนี่ยยังอีก คิดถึงชิโร่เลยอะ
ลุงขอรถคันนี้ได้สองหน่อยอยู่ข้างในติดคุก เดี๋ยวเหินเข้าไปก่อน
เจ็ดเจ็ดครับ
อย่าตามแต่คนอื่นเว้ย
ครับ
พี่เปาไม่สังเกตเหรอตอนพี่เปาโดนไล่แทงอ่ะรู้ไหมเพราะอะไร
ครับ
เพราะอะไรอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับลุง
พี่ไม่รู้อีกเหรอ
ก็ผม ถ้าจะเอาแบบจริงๆผมมากับไทย แจ็คให้ไทยลงรถ ผมนั่งไปกับแจ็ค
เรียบร้อย
แจ็คบอกผมว่า ผมก็บอกว่าแจ็คใจเย็นบอกพี่เปาไม่ต้องพูดพี่
อ่าฮะ
เออ ผมก็เลยไม่พูด
โดนไอตีแทงเรื่อง
ไม่รู้
อ่าฮะ
ใช่ ผมผมเจตนาผมไม่ได้เข้าไปยุ่งนะ เจตนาผมคือ ไม่อยากให้ตีกันนะครับ
เขาจะยอมคุยกันเหรอพี่ตอนเนี้ย
ไม่ยอมหรอก
ถึงคุยก็ไม่น่าคุยดี
ขนาดขนาดนี้แล้วอะแบบโพสต์ด่ากันแบบ
ๆเออแต่โพสต์ทวิตละ
ไม่น่าไม่น่าคุยกันแล้วอะ
มึงคิดว่าใครถูกอ่ะเรื่องเนี้ย
ผมว่าไม่มีใครผิดมากกว่าครับลุงต่างคนต่างมุมมองมากกว่าครับ
อาจจะแค่ไม่เข้าใจกันเฉยๆครับ
ใช่ครับ
อ๋อฮะ สำหรับกูไอ้แจ็คถูก เสมอ
คือผมไม่ควรเข้าไปยุ่งใช่ไหมครับลุง
รีเบิร์ททีวีต้า
ไม่รู้พี่
รีเบิร์ททีวีต้า รีเบิร์ททีวีต้า
มันขึ้นอยู่กับพี่เลย เพราะผมบอกไปแล้วไงสำหรับผมไอ้แจ็คถูกเสมอ เพราะผมไม่มีผมไม่กลางไงพี่
อ่า
แล้วผมก็บอกให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าผมเอียง กลางมันอยู่ไม่ได้พี่
ทำไมครับ
มีหลายอย่างพี่
ไอเตอร์น้อง
พี่เบิกรถมาดิพี่เบิกรถมา
ว้าว น่ากลัว
เบิกรถมาดิพี่
เอ้ย เร็วน้อง
นิดนึงนิดนึง พี่เร็วพี่พี่ยูกิรับกรรมไปแล้ว
อดีโอ้ บอกเขาแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำแบบนั้นอะ
ถ้าผมบอกว่าเอียงก็จะไม่มีใครด่าผมไงพี่ เพราะคนรู้อยู่แล้วว่าผมเอียง ถ้าผมพูดว่ากลาง แล้วผมไปเอียงอย่างเงี้ยคนก็จะด่าผมไงพี่
ผมเข้าใจครับแล้วจริงๆแล้วลุงเอียงหรือลุงกลางครับ
นึกภาพปะ ผมเอียงครับ
เอ้ยมีซาเวจอยู่หน้าคุกคนหนึ่ง ฮัลโหลครับอันนี้แกงอะไรอ่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะในใจของคนเราอ่ะมันก็ต้องคิดอยู่แล้วอ่ะว่าจะช่วยใครพี่ไม่สามารถช่วยสองคนได้อ่ะก็อยากมีคำถามให้เลือกอ่ะพี่พ่อกับแม่จมน้ำอ่ะพี่จะช่วยใครเลือกแค่คนเดียว
มันเลือกไม่ได้หรอกครับมันเป็นคำถามที่แบบ
ไม่ถ้าถ้ามีจังหวะนั้นอ่ะพี่ถ้าพี่ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอ่ะ
ผมไม่ อืมผมเข้าใจแต่มันยังไม่ถึงขั้นจมน้ำไม่ใช่เหรอครับ
ไม่หมายถึงถ้ามันอันนี้มันสมมุติไงพี่
มัน ครับ
สมมุติไงผมจะเป็นผมก็จะตอบว่าผมจะเลือกช่วยแม่เพราะพ่อผมว่ายน้ำเป็น
โอเคโอเคเอาประเด็นนี้ก่อนลุงแล้วเราควรโอเค
พี่ก็คิดเอาเองเลยครับในใจพี่อ่ะอยากทำอะไรพี่ก็ทำก็บอกแล้วไงจะพึ่งอย่างผมอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องช่วยกันหลายๆคนช่วยกันความคิดไงเชื่อผมดิเนี่ยในกลุ่มเนี่ยก็มีบางคนที่อยากจะช่วยไอ้แจ็คมีบางคนก็อยากช่วยไอ้ตีจริงไหมล่ะเอาในใจตัวเองอ่ะมีอยู่แล้วพี่
ไม่มีหรอก
มี
ผมว่า
เนี่ยผมแล้วหนึ่งคนเนี่ยผมอยากช่วยไอ้แจ็คอ่ะพี่พูดเดี๋ยวว่าไม่มี
ผมไม่มีอ่ะ ถ้าถ้าผมถ้าถามถ้าถามผมผมอยากช่วยทั้งคู่ผมไม่อยากเสียทั้งคู่ไปถ้าถามผมเลยนะผมตอบตรงนี้เลยตอบแบบไม่คิดด้วย
อ่ะฮะ
อืมแล้วคนอื่นว่าไงอ่ะ
ไม่อยากเสียใครไปอยู่แล้วพี่อยากช่วยทั้งคู่พี่
ใช่
เนี่ยคิดเล่นๆเนี่ยคิดเล่นๆนะไปอยู่กันคนละข้างแล้วก็พยายามช่วยกันพูดอ่ะเป่าๆอ่ะก็น่าสนใจนะ
ไปอยู่กันคนละข้างคนละข้างแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะไม่เกลียดคนที่เลือกไปเลยเหรอครับถ้าอย่างนั้น
อืมก็มีส่วนเป็นไปได้หมด
ก็ใช่ไงครับ ก็เป็นไปได้หมดไงครับ
ใช่ แต่มันก็ต้องเลือกสักทางในการช่วยไงถ้าพี่บอกว่าจะให้ให้คุยกันชาติเนี้ยยังไงก็ไม่คุยกัน อยู่ดี
JAK JAK รักลุงใช่ไหมครับ
ทำไมเลย
เปล่าครับผมถาม ทั้งคู่รักลุงใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ ถ้าคนมายุ่งกับผมผมก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะผมเอาสุดด้วยแค่นั้นแหละ ถ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมหัวกันจะแทงผมอะนะผมจะออกแก๊งแล้วผมจะสร้างแก๊งใหม่แล้วผมจะกด เจ เค ให้จมตีนเลยอะ
แล้วเอาตรงๆแล้วลุง แบบลุง
หืม
ลุงอยากเห็นภาพนี้เหรอครับแบบอยากเห็นแบบคน ที่แบบเป็นทั้งซ้ายขวาของลุงแบบ ทะเลาะกันเหรอครับ
ขอดูไง คิดกันเองได้พี่
ดู
ดีครับ
ผมก็คิดอยู่นะ แต่ว่าผมคิดไม่ออกอะแล้วลุงมีคำตอบในใจอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อือฮึ
ที่ลุงพูดแบบเนี้ย
ไม่รู้ครับ ลองอ่านความคิดผมดิน่าจะไม่มีใครอ่านออกหรอก เพราะตัวผมเองผมยังอ่านไม่ได้เลย
โอ้ฮะ
แค่บอกไง เนี่ยคนในแก๊งมีกันต้องเยอะเนี่ยก็ช่วยคุยกันดิ เห็นเงียบกันหมดเลย
เขาก็สดปัญญาเหมือนกันนะลุงผมมองว่า
ผมขอเสนอไอ้จุกครับลุง
อ่ะสุดปัญญาแล้วแล้วจะพึ่งแต่ผมอย่างเงี้ยแสดงว่าผมมีปัญญาอยู่คนเดียวอะดิ
ไอ้ไอ้
ไอ้จุกไหวไอ้จุกไหว
มันไม่ใช่
แล้วแล้ว
ฟังความคิดเห็นไอ้
มัน
แล้วผม
มันมัน
จุกก่อน
แล้วแล้วผมจะมีคนในแก๊งเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าไม่ช่วยกันแก้ปัญหา
มันไม่ใช่อย่างนั้นลุงคือปัญหามันใหญ่เกินไปลุง
ไม่ผมมองว่าไม่ใหญ่อ่ะ
โอเค
อ่า ลองฟังจุกก่อนจุกอยากพูดอ่ะจุกความคิดเห็นมึงยังไงเนี่ย
เออ
อะ เอาเอามึงกระซิบกูอยู่เนี่ยมึงก็บอกไปลุงไปเลยทางออกเขาอะ มึงสนิททั้งคู่ด้วยเออ
เออไอจบเสนอคู่ไม่ใช่หรอ
ไว้ใจในตัวมึง เออ
ไม่แต่วันนั้นแต่แต่วันนั้นมึงก็ด่าแจ็คนะ
มุมมองมึงอะ
ผมด่าทั้งคู่ครับผมด่าทั้งคู่ครับวันนั้นอ่ะ แต่ใจมันเข้าใจผิดว่าผมไปด่ามันมันไง
ด่าทั้งคู่ยังไงอะ
ก็ต่างคนต่างแบบประชดบอกว่าจะออกแก๊งอย่างเงี้ยผมก็เลยมันแบบ พี่ตีพูดปั๊บไอ้แจ็คพูดปุ๊บผมก็เลยพูดพูดกลับไปต่อว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากอ่ะแบบ มันเป็นดูมันดูปัญญาอ่อนอ่ะต่างคนต่างออกออกแก๊งอ่ะแล้วคนที่แบบเหลือข้างหลังอ่ะไม่สนใจเลยใช่ป่ะแบบมันก็สนใจแค่สองคนอ่ะพูดไปอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าแล้วไอ้ยี่สิบคนที่ยืนรอพวกมึงเคลียร์กันอย่างนี้ก็คือไม่ได้มีความหมายกับพวกเขาสองคนเลยดิถ้าเขาต่างคนต่างออกแก๊ง
แต่มันบอกกูมึงก็ยืนกันสนุกสองคนไก่ตีนะ
ผมไม่ผมมาไปยืนข้างเขาแต่ผมไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยพี่ตีอ่ะ
แล้วแล้วคนยืนอยู่เขาจะรู้ปะ
นั่นแหละครับก็ผมไม่ได้บอกไงก็ผมไม่ได้ก็ผมไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายผมก็ไม่จะไป
ก็ก็มึงก็มึงทำตัวแบบนั้นไงจุก
นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้อะเพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายผมก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วอะ
แต่การทำตัวของมึงไง อ่ะกูพูดมาล้านล้านรอบอะว่ากูไม่คิดร้ายกับใครอะแต่การกระทำแม่งบ่งบอกอะมึงจะมึงจะดูที่การกระทำหรือว่ามึงจะดูที่คำพูด มึงลองเลือกเอาดิ เนี่ยอย่างกูไปขี่รถชนพี่เปาเนี่ยแล้วกูบอกว่ากูไม่ได้ชนอะแต่ในคลิปอะกูชนเต็มเต็มอะ มึงว่าแบบไหนมันน่าเชื่อถือกันอะจบ
อ่า อ่าผมเข้าใจเขาเข้าใจมุมมองไอ้แจ็คครับ แต่ที่ผมพูดไปว่าไม่ไม่ได้อยากให้มันไปเลยเถิดขนาดนั้นไงครับเพราะว่าแบบต่างคนต่างออกแก๊งเนี่ยเนี่ยผมแบบถ้าผมไม่พูดวันนั้นก็สุดท้ายมันก็ต้องมีคนออกอยู่ดีอ่ะ พอพูดปั๊บอ่ะแล้วไอ้แจ็คมันมันก็ออกเลย
แต่แจ็คมันเล่าแต่แจ็คมันเล่าคนละอย่างเลยนะ
เพราะว่าต่างคน เราไงครับ
ใช่ครับว่าไงครับ
เราเราว่าครับ
ไม่บอก
นั่นแหละผมก็พูดกันนะผมก็บอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบปัญญาอ่อนอย่างนั้นแหละ แล้วต่างคนมันต่างออกแล้วมัน มันก็ก่อให้เกิดแบบมันแบ่งฝั่งครับพออย่างเงี้ย ผมก็ไม่กล้าเนี่ยคราวเนี้ยผมก็ไม่กล้ายุ่งกับใครเลยนะตอนเนี้ยผมไม่กล้าไปหาไอ้แจ็คอะพอผมไปหาไอ้แจ็คพี่ตีก็มองผมไม่ดีผมมาไปอยู่พี่ตีไอ้แจ็คก็มองผมไม่ดีตอนเนี้ยผมก็ไม่กล้ายุ่งกับใครเลยตอนเนี้ย
นี่ขนาดมึงไม่กล้ายุ่งกับใครเนี่ยมึงนั่งจะสิงกูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ไม่ก็ไม่ก็ก็พวกเราไม่ได้ทะเลาะกันไงเพราะเขาทะเลาะกันอยู่ไงเข้าใจปะ
จะสิงกูมาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะผมแค่บอกเฉยๆว่าแบบให้ใจเย็นๆกันอย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกัน แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีใครฟัง
ก็ลอง
ตอนนี้ก็กลับ
ก็ลองก็ลองคิดกันดูว่าจะทำยังไงก็ลองคิดกันดู
ก็เลยกลับมาตั้งสติใหม่ก็เลยบอกว่าคิดว่าถ้าอย่างไรก็คงต้องปล่อยให้เขาตีกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีวันจบหรอก ผมรู้นิสัยของพวกมันสองคนพี่ ไอตีบัฟไหม
แต่ไม่พูดเลยนะ
ไม่พูดเลยครับ
ไม่พูดเลย
เลย
อ่ะฮะไม่มีวันจบ
ไม่บัฟก็เหี้ยแล้วทวิตมึง
ไม่ทวิตเพิ่งบัฟไงตอนที่ตีอ่ะตอนที่ตี
ผมเห็นพี่แจ็ค
ตอนในคุกไม่มีครับพี่
ก็เรื่องมันมาถึงตอนนี้แล้วไงมึงจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดทำไมก็ตอนนี้ล่าสุดเขาบัฟกันแล้วไง
ถ้าถ้าไอตีเริ่มบัฟก็กลับมาร่างเดิมที่มันเคยบัฟกูเมื่อก่อนอ่ะน่าจะไม่จบไอตีเป็นคนไม่ยอมคนด้วยถ้ามันกลับมาแบบนั้นอ่ะ
พี่โอมบอกแจ็คเพิ่งแจ็คใส่ชุดแก๊งล่าสุดเพิ่งออกจากบ้านขับรถแท็กซี่ขาว
ใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดแก๊งครับลุง
สี
แท็กซี่ขาวครับ
ไม่ใส่ชุดแก๊งสี
นี่เดี๋ยวถามพี่โอมสีดำครับ
อ่าฮะ วายตีใส่สีขาวดูทรงแล้วกูว่าอุ้มกันจนอาวุธหายแน่นอนอ่ะ
ก็ดีลงไปกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
อืม
ผมเห็นด้วยนะอันนี้อันนี้สำหรับผมนะถ้าบรรยากาศในกลุ่มแบบว่ามีคู่หนึ่งมันทะเลาะกันอ่ะก็ต้องให้ไปทำให้สุดทางเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะกลับมารักกันมากเองเว้ยลุงก็คือถ้ามันต่อยกันก็มันต่อยกันเลยอ่ะเข้าใจปะพอมันต่อยกันเสร็จเดี๋ยวมันก็เคลียร์ใจกันเองพอมันเคลียร์ใจกันเสร็จเดี๋ยวมันก็รักกันมากกว่าเดิม
อืม
จริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะถ้าอยู่ในจุดที่มันแบบมันไม่มันไม่ไหวแล้วคนอื่นมันพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วอ่ะเช่นตอนนี้สองคนนั้นอยู่ในจุดนี้ละคือพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ต้องปล่อยให้ตีกันเลยแล้วถ้าผมนะถ้าเป็นผมตอนเนี้ย
ผมคิดแบบนั้นเหมือนกันพี่
ผมคิดแบบพี่เหมือนกันนะ
เพราะเมื่อกี้ในคุกพี่ติก็คิดว่าเราอยู่ข้างพี่แจ็คครับพี่เมื่อกี้
แต่ว่ามันก็ต้องมองมุมกลับกันนะสมมติคนที่สนิทที่สุดอะไม่มาช่วยอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไอ้นี่ด้วยปะก็มองกันไม่ติดเหมือนเดิมอะหลายมุมอะ
แล้วถ้าผมไปช่วย ไอ้แจ็คเนี่ยแล้วพี่ตีเห็นนะ ก็เป็นเวนี่อีก
ก็ใช่ไง
ผมว่าผมว่าไม่ควรแบบนั้นนะพี่ไม่ควรแบบว่าแยกแยกแยกข้างกันไป คุยแต่ละคนอ่ะ
ไม่ มึงต้องมึงต้องเข้าใจด้วยบางสถานการณ์บางสถานที่มึงไม่สามารถอยู่ในจุดที่อยู่ท้องสองคนพร้อมกันได้เว้ยเพราะว่าเขาทะเลาะกันมึงต้องเข้าใจมุมนี้ ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
มึงไม่มันไม่มีใครบนโลกนี้สามารถพูดชื่อสองคนในเวลาเดียวกันได้ช่วยสองคนในเวลาเดียวกันได้เว้ย
แจ็คไหนนี่ไงกูละ
โอเคดีมากลุงช่วยเลยข้อมูลสำหรับลุงอันนี้พูดจ็อบ ไอ เอากลับมาบัดปากกันต่อเถอะอย่าซีเรียสเลย ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือจับมันไปขังตู้ปลาบนบ้านชั้นสามอ่ะ แล้วเราก็แหกปากเข้าไป ให้แม่งตีกันในนั้นอ่ะ นั่นแหละ work สุด
ไม่แต่มันก็โกรธพวกมึงอีก
ที่เอาไปขังอะพี่
อ่าดีเออทำอะไรไม่ได้ทั้งอย่างเออให้มันตีกันนั่นแหละ
เพราะว่าตอน นี้ได้ได้แค่มองอะพี่ถ้าเขาอุ้มกันเราค่อยไปช่วยเหมือนที่ไปเมื่อกี้ ถ้าถึงขั้นอุ้มอะพี่
แต่ตอนนี้พี่เปาอะโดนพี่เปาอะโดนละหนึ่ง
ใช่พี่เปาโดนพี่ตีแล้วพี่ตอนนี้
ใช่ต่อไปเนี่ยมันเจอพี่เปามันก็จะไล่แทงพี่เปาอย่างเดียว
แล้วผมไม่ เกี่ยวอะไรด้วย
ไม่ได้แล้ว
ก็พี่ไปอยู่กับแจ็คหรือเปล่า
ได้
ผมไปอยู่กับ
อย่างที่ผมบอกกันในในมุมมองเขาอะพี่ในมุมมองพี่ตีอะตอนพี่ตีตายเข้าตู้ปลา
และไอ้บ๊อบด้วยอีกหนึ่ง ไอ้บ๊อบไปชุบไอ้แจ็ค
แกยืนตี
อืม
โอเค โอเคสิ่งที่ผมทำผมหวังดีแต่กลับกลายเป็นว่าเขามองผมไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอมองผมเลือกข้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่และไอ้จุกด้วยหนึ่ง ไอ้แจ็คคิดว่าไอ้จุกอยู่กับไอ้ตี
โอเค ถ่ายรูปละ
มึงก็จะโดนมึงก็จะโดนไอ้แจ็คเหมือนกันไอ้จุก
โอเค
เพราะตอนพี่ตีเขาเข้าตู้ปลาไปเขาไม่รู้ไงพี่ เขาก็เห็นว่าเราอยู่กับพี่แจ็คไงพี่
บับกันแล้วครับ
กูมองอ่ะ เหมือนเด็กน้อยตีกันอ่ะ ถ้ากูมองนะ เริ่มแบบกลับไปเป็นเด็กอ่ะ
เหมือนหล่อนี่ใครอ่ะพี่ทวิตใคร
ใครอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปั่นมาไม่รู้
แต่พี่เปาไม่ต้องคิดมากนะพี่
เออ พี่รู้ว่าพี่พี่ทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้
ทุกคนรู้ทุกคนรู้
เข้าข้างใครอะ
ทุกคนรู้พี่
ทุกคนรู้
ผมเห็นพี่
โอเคโอเค
ทุกคนรู้ว่าพี่ที่พี่ค้างแน่นอน
ฮะ
รู้ ไม่ไม่ทุกคนรู้พี่ที่พี่จะเจตนาอะไรแต่ถ้าพี่ตีเขามองพี่แบบนั้นพี่ก็อย่าคิดมากเพราะว่าที่พี่ทำมันแค่ผิดเวลาผิดที่แค่นั้นเอง
อืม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 
แต่ในสถานการณ์ตอนนั้นคือแจ็คมันไม่ได้ไล่พี่ลงไงพี่ก็ไม่รู้เรื่องใช่ปะล่ะ
แจ็คไม่ได้ไล่ลง
ควรควรควรรู้ตัวเอง
ฮะ
แต่พี่เปาก็อยากนั่งไปด้วยแหละกูในความคิดกูอยากอยากรู้ว่า
ไม่ไม่ผมไม่ได้อยากรู้ผมต้องการแค่จะบอกว่าผมต้องการให้มันเบาลงเฉยๆผมยังไม่รู้เลยว่าแจ็คอยู่ในเมืองด้วยซ้ำไป
พี่พูดไปเลยพี่พี่ยอมรับไปเถอะจริงๆ
ไม่ไม่
เป็นผมผมไปผมก็อยากรู้เหมือนกันพี่ถ้าเป็นผมอะ
ไม่ ไม่ผมไม่ได้อยากรู้เลยคือผมอะผมจะปลอบให้มันเย็นลงแค่นั้นเองเออใจผมอะอยากให้เย็นลงผมแบบไม่ได้อยากรู้อะไรเลย
ไปเพิ่มเชื้อไฟอะไรประมาณนี้ปะ
ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ย้อนดูได้เลยครับ
ย้อนดูอะไรอ่ะย้อนดูที่ไหนอ่ะย้อนดู
พี่
แปลกนะพี่เนี่ย
นี่เรามี time ไม่เรามี time stone อยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเรามี time stone อยู่เนี่ย
ย้อนเวลากลับไปได้ด้วยพี่
ไม่เป็นไรพี่ผมผมเชื่อพี่แล้วโอเค
เออไม่ได้พูดอะไรเลย
กูถอดสร้อยคอมึงมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงสินะที่เก็บไว้เนี่ยอ่ะไปอีกแล้วอะไรนะ time stone ไงสัตว์โอ้เหี้ยนี่
ดูจาก
ลองคิดกันดูเอาไงอ่ะก็ตามนะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาดี
มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย
ดี
ไม่
ไม่เห็นคนไงเฮีย
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไม่เห็นได้ไง
สัตว์นั่งกันอยู่ตั้งเยอะไอ้เฮีย
ภาพภาพภาพผมไม่เห็นครับ
อ่ะมึงขึ้นรถไปแล้วมึงก็ถ่ายรูปดิไอ้มายืนหน้ารถดิไอ้พวกที่โดนชนอ่ะมาอ่ะ
เมื่อกี้มัน
เห็นแล้วครับ
เมื่อ
ถ้ามึงถ่ายมาแล้วขึ้นรูปกูกูกระทืบมึงแน่
ฮะถือศพ
ใครโดนห่อศพ
ไม่ลุง
โดนห่อละ
ตอนตอนแรกมันไม่เห็นนะครับลุง
ดูดนิ้ว
ให้มาดูดนิ้วดิ
ดูดนิ้วมา
ไอ้โดนห่อศพแล้วนะมีมีเคสห่อศพ
ผมขอโทษครับ
ดูดดังๆดูดดังๆทีเดียวจะไปแล้วเร็ว
ๆ
ดูด
มีคนโดนห่อแล้ว
ๆนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งอะเร็วคุกเข่าเร็วเร็วคุกเข่าเร็วเร็ว
ทากะทากะ
ไปดีกว่าเซิร์ฟ
ทากะอ้าว
ไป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 
ทำเสียงก่อน
พี่ล่าสุดโดนห่อแล้ว
จุดไหนอะได้ดูกันไหมได้กดกันไหมพี่ปาพี่ปาเบิกรถมาพี่
เนี่ยถ้ามึงไปช่วยอ่ะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวแม่งรู้
วอลเลขเดิมนะวอลเลขเดิม
ไปดีกว่าเซิร์ฟเร็ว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 
เอาเลขเดิม
พี่เปาร้องไห้ทำไมอ่ะพี่เปาอย่าร้องไห้
ป่าป่าพี่พี่ไม่ได้เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
จงไป
พี่อย่าเออคิดมากอ่ะพี่เอ้ยลุงก็พูดอะไรไปก็ไอ้นี่นะร้องไห้อีกแล้ว
ถ้าใครไปช่วยอ่ะ โดนแน่ โดนมองว่าข้างแน่ มึงเชื่อกูเลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
มึงเชื่อกูยังไงก็มีคนแบ่งข้างเว้ย
อย่างเช่นลุงนี่ไงตอนเนี้ย
ใช่ ทำไมอะก็รู้อยู่แล้วอะ
ผมขอผมขอเลือกข้างเหมือนกัน
ข้างใครข้างกูเหรอไอ้สัตว์
ข้างกันข้างกันนี่ <laughs> ติ๊กต็อก เอาอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวช็อตหนึ่ง
กูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้วมึงอะ
เออเด็กน้อยตีกัน ตอนแรกอะเป็นห่วงนะแต่ตอนนี้มันเริ่มแบบไอ้นี่แล้วอ่ะ นี่เหมือนเราใส่กันแบบมวยทะเลกันอยู่อ่ะ
มันในนี่เว้ยมัน กูมองว่ามันเป็นทางวิธีส่งความรักด้วยกำปั้นอ่ะ
ถูกต้อง
คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะก็ต้องใช้พลังอ่ะใช้หมัดอ่ะ
ใช่ใช่
ใช้ไม้กระแทกหน้ากันอ่ะ
แบบโรคจิตอ่ะ บอกบอกรักบอกรักเป็นคำว่าไอสัตว์แทนอ่ะ เออ ฉีกมากอ่ะ ไอเหี้ยแบบไอเหี้ยตีอยู่ไหนวะอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยในทวิตอะบอกรักกันผ่านโซเชียลด้วย กูไม่อยากจะฟังมึงแล้วน้องเหี้ยๆแบบมึงอ่ะเนี่ยแบบอย่างเงี้ย
ใช่เหรอเมื่อกี้มันพิมพ์มาเหรอ
เอาเอาลุงไม่ได้อ่านเลยเนี่ยโอ้ยลุงอัปเดตมันดิเออสถานะความรักสองคนนี้ไปไกลอยู่ตอนเนี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน